สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนสะพานพระราม 10 EP ที่ 4 บรรยากาศ นู่นคือสะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 นะครับ
ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะทิ้งอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือ
บรรยากาศเย็นสบายดีครับ ลมไม่แรงวันนี้ อากาศดีมากเลยครับวันนี้ เย็นสบายลมเบาๆ ลมโชยๆ อากาศไม่ร้อน ลมไม่แรง คนก็มานั่งเล่นนั่งฝั่งนี้ครับ นั่งพื้นนั่งกินข้าวกินอะไร ฝั่งนู้นเขาก็มีโต๊ะบริการให้นั่งกิน มีร้านค้าอยู่ฝั่งโน้น มานั่งชิวๆเล่นได้นะครับ ฟังเพลงซื้อของมานั่งกินฟังเพลงชิวๆ มุมเงียบๆ มุมสงบ ตอนนี้เราก็มาเดินเล่น อีกฝั่งครับ สะพานทศมมหาราชัน หรือสะพานพระราม 10 EP นี้เป็น EP ที่ 4 ถ่ายยาวๆ เดี๋ยว คนดูจะเบื่อเอา ถ่ายคลิปละ7 นาที 8 นาที 10 นาทีนี่แหละครับ สวยงาม อันนี้เป็น อีกฝั่งของ ถนนนะครับ ของสะพานน่าจะเป็นฝั่งขาออกไปฝั่งพระประแดงครับ ฝั่งขาออกไปพระประแดงไปดาวคะนอง ถ้าฝั่งที่จัดงาน ฝั่งที่มีของกินของขายน่าจะเป็นฝั่งขาเข้า กรุงเทพนะครับ ยูทูบเบอร์ก็มากันเยอะครับมาถ่ายกันจัง เก็บภาพครับมีเวลาว่างๆก็เดินมาเที่ยวเล่นได้นะครับฟรีนะครับ แต่ไม่เอาไฟแช็กขึ้นมานะครับไม่เอาบุหรี่ไฟแช็กขึ้นมาบุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่ให้เอาขึ้นนะครับ โอ้วิวกรุงเทพตอนกลางคืนสวยอย่างนี้เอง มันต้องมาเห็นกับตาครับถึงจะเห็นว่าความสวย ของกรุงเทพเป็นยังไง เดินมาซื้อของกินมานั่งกินฝั่งนี้ครับฝั่งนี้จะ นั่งพื้นเขาก็นั่งพื้นกันเต็มอยู่ตรงกลางนั่นน่ะ นั่งโต๊ะไม่ว่างก็มานั่งพื้นกินเป็นครอบครัวพาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่มานั่งกิน เป็นบรรยากาศชิลๆ แล้ววันนี้โชคดีอย่างอากาศดีครับ ลมไม่แรงครับ ห้องน้ำก็มีบริการให้ รถห้องน้ำอยู่ทางโน้น ฝั่งนี้เขาจะมีบันไดให้ข้ามมานะครับ แล้วเราก็ต้องเดินกลับไปขึ้นบันไดที่เดิมครับ ไม่ให้ลงฝั่งนี้ครับ ชมความงามยามค่ำคืนแสงไฟบนสะพาน ว่างก็รีบมานะครับก่อนที่ เห็นว่าวันที่29นี้นะมั้งจะเปิดให้ ใช้ แล้วก็ ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ เราจะได้ขึ้นกันมาอีก ตอนนี้ฝั่งนู้นคนก็เดินขึ้นกันมา เดินขึ้นกันมาเรื่อยๆนะครับ นัดกัน นัดเพื่อนนัดญาตินัดอะไรหน้าห้องน้ำ นัดเจอกัน มานั่งกินข้าวกัน เห็นแล้วดูอบอุ่นดีครับ พาลูกเด็กเล็กแดงพ่อแม่ขึ้นมา ซื้อของกินอยู่ข้างบน นั่งกินเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มโต๊ะไม่ว่างก็นั่งพื้นกินกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เนี่ยคนก็เดินขึ้นมาเยอะแยะนะครับยิ่งมืดยิ่งคนยิ่งเยอะ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ บางคนก็ถือโอกาสออกมาวิ่งออกกำลังกาย นะ ตรงนี้ก็เป็นโชว์เปิดหมวกครับ มีความสุขกันครับสนุกกัน เชอะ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 อี้อี้ โอ้ยคิดฮอดอีหลาอีกแล้วเพิ่งไปหาเมื่อวานเมื่อก่อนนี้เอง มี ที่เปิดหมวกครับสำหรับใครมีความสามารถอย่างนี้ก็มานะมาสามารถมาเปิดหมวกโชว์ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยคนก็ เริ่มมากันเยอะโอ้ข้างล่าง หนาตึ๊บ ทุ่ม 1 ทุ่มครับตอนนี้ มีมายากล มายากล นู่นนะครับดูคนกำลังเดินขึ้นมากันเยอะเลยครับ คนเดินมาเยอะมากนะ ก็ถ้ามาก็พยายามใช้ รถสาธารณะรถเมล์รถแท็กซี่ครับ รถส่วนตัวไม่แนะนำเพราะว่าไม่มีที่จอดแล้ว ที่จอดมีน้อยนั่งแท็กซี่นั่งรถเมล์รถส่วนตัวมานะครับ รถแท็กซี่รถเมล์
จะรักไม่ เป็น จะขอ
คนมากันเยอะครับ นี่ก็เปิดหมวกร้องเพลง
จากนี้คือเธอ
เพราะ
จากนี้จะรักตาย เธอคือสุดท้ายทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอแล้วยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจ
ข้างล่างคนหนามากเลยครับคนแน่นมากเลยกำลังเดินขึ้นมากัน เลิกงานยามเย็นครับเริ่มมากันแล้วครับ เยอะมาก วันนี้เยอะมากครับ ไม่เกี่ยวกับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ต้องไปถ้าจะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมยืนโล่งๆนี่ครับ ต้องเดินไปนู่นก่อน ต้องเดินไปตรงนู้น ตรงกลางสะพานนะครับตรงเกือบถึงเสานู่นแหละครับเขาจะมีบันไดให้ข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็ข้ามกลับเวลาถ้าจะกลับก็ต้องข้ามกลับตรงฝั่งนู้นครับ โอ้ยบรรยากาศ กรุงเทพยามราตรี สวยๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มี EP 4 EP 4ความสวยงาม คนมาเยอะเลยครับ สำหรับ EP 4 นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ดูนะครับว่าจะมีถึง EP 5 ไหม น่าจะมีแหละขาลงต้องมี EP 5 ต่อ วันนี้นั่งชิวๆสบายๆครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ